สวัสดีครับพบกับครอบครัวมอตอ By จ๊อดเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมา สาธิตวิธีการทำ รถเข็นเครื่องมือนะครับซึ่งผมเตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อุปกรณ์ที่ทำนะครับก็จะมีนี่ครับ ล้อเลื่อนนะครับซื้อซื้อที่มิสเตอร์ DIY นะครับร้อย ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ แล้วก็ นี่ครับเป็น น็อตตัวเมียตัวผู้นะครับคู่กันสำหรับขันตัวเหล็กฉากที่เป็นรูนะครับ แล้วก็ตัวนี้ฉากยึดมุมนะครับ นี่ ซื้อมาสองชุดนะครับ ราคาชุดนี้ก็ประมาณร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่ครับเหล็กฉากแบบเป็นรูนะครับเอามาทำชั้น ผมใช้ ทั้งหมดสี่เส้นนะครับเส้นหนึ่งก็ร้อยสิบห้าบาทนะครับ อีกอันนึงก็คือตัวนี้ครับ ไม้อัดไปขอเข้ามานะครับพอดีที่บ้านน้องมีเหลือนะครับ รวมทุกอย่างก็อยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย บาทนะครับก็ลงทุนประมาณนี้นะครับ ผมจะทำชั้นสามชั้นนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยครับ นี่นะครับ
กินแล้วสิ
เสร็จแล้วหนึ่งชั้น เหลืออีกชั้นกลางกับชั้นบนนะครับ
โอ้ฉันช่างบุญ
โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ รถเข็นเครื่องมือนะครับ เอาไว้ใส่เครื่องมืออุปกรณ์ช่างนะครับเดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับ ทำเป็นสามชั้นนะครับ จะได้ใส่เครื่องมือได้เยอะๆนะครับ ขนาดนะครับเป็นขนาดอ่า ยาวหกสิบ หกสิบเซนติเมตรนะครับ กว้างสี่สิบเซนติเมตรนะครับ ใช้น็อตสกรู แล้วก็เหล็กฉากยึดเอานะครับ ใช้น็อตนะครับ ตัวผู้ตัวเมียยึดกันอย่างนี้นะครับ ซื้ออุปกรณ์ที่ เมกะโฮมนะครับ ตัวเหล็กฉากนี้เส้นละร้อยร้อยสิบห้าบาท จริงๆไม่ถึงหกร้อยครับ เพราะว่า นี่ครับ ผมซื้อมาแล้วมันเกิน เส้นหนึ่งมีสี่เมตรนะครับ เส้นหนึ่งยาวสี่เมตร นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตามนะครับ ไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ เพื่อนๆมีไอเดียอะไรแนะนำมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับ ขอบคุณครับ